เออสวัสดีครับทุกผู้ชมผมในรายการ คิวซี่เกมคอนเทนต์นะครับนี่ก็อยู่ในเกม Blox Fruits นะ วันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของตัวผลนกฟินิกซ์ตื่นนะครับ ก็ผมก็ทำมาจนตื่นแล้วนะครับ ก็นี้จะมารีวิวกันให้ดูนะครับว่าผลฟินิกซ์ตื่นเนี่ยมันดีกันแค่ไหนกันเชียวนะครับโอเคครับผมในในส่วนของตัวแรกนะครับผมในส่วนของตัว Cremation Cannon นะครับเป็นสกิล Z สกิลแรกใช้ Mastery หนึ่งนะครับเอ้ยใช้ Energy หนึ่งนะครับก็เอ้ย Mastery นะครับหนึ่งนะก็วิธีการใช้ก็แน่นอนครับ ก็คือสกิล Z ปกติครับก็แค่พัดนะฮะก็สกิลนี้แนะนำนะครับ ถ้าให้ใช้เนี่ยต้องให้โดนไฟด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะโดน damage burn เนาะเดี๋ยวใช้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คือแนะนำเวลาใช้ให้อยู่ที่สูงกว่านะครับ แล้วก็พัดนะฮะนะครับมันจะโดน damage เต็มๆนะครับโอ้ยต่อมาแล้วผมจะเป็น
เฮ้ยใครชื่อถูก
อืม ต่อมาผมจะเป็นสกิล Blue Flame สกิล X นะครับ Mastery เก้าสิบนะครับ ก็มันก็เป็นสกิล heal ครับ เวลาเราใช้ก็นะฮะใครเข้ามาก็จะเด้งออกไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ energy เยอะเหมือนกันนะครับ สกิลนี้นะฮะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะสกิล X นะครับ ต่อมาผมจะเป็นสกิล C ครับผมเป็น Flame Exodus นะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นสกิลที่ผมแนะนำให้ใช้ก็เป็น combo เนาะ สกิล C อย่างเงี้ยอยู่ไกลๆเลยนะครับ ดูเพื่อนผมนะฮะผมสามารถพุ่งเข้าไปแล้วก็ไปใส่ได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้ระยะไม่ถึงนะ เอาใหม่นะ เอาใหม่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 ไอ้เฮียนี่แม่งโดดด้วยนะครับ อ่ะเรากด C แล้วก็เข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นการปั่นแล้วก็ตกลงมานะครับ ก็ damage ก็จะมีประมาณสักสองพันนะครับ ไอ้สองไอ้สองสกิลที่เป็นสกิลตีนะครับ ก็คือจะสองพันถึงสามพันต้นๆนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ บวกกับเราใส่ผ้าคลุมสคาตาคุริด้วยก็จะแรงขึ้นนะครับนะฮะ ต่อมาก็จะกลายเป็นสกิล F นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวสกิลบินเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ สกิลบินก็เป็นสกิลบินปกตินะครับ ก็จะบินเร็วกว่าที่ยังไม่ตื่นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสกิลนี้นะครับ พวกสกิล C สกิล Z ก็จะเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับผมสกิลที่จะรีวิวเป็นสกิลที่สำคัญมากสำหรับผลนี้นะ ก็เรียกว่ามันจะโกงกับผลตื่นอื่นๆ คืออันนี้แหละก็คือในส่วนของสกิล Tap นะครับ ก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็สร้าง damage นะครับ ประมาณนี้นะพันสามร้อยนะครับนะครับ ใช้ได้เรื่อยๆนะครับไม่ไม่ได้เรื่อยๆครับ มันจะต้อง delay ประมาณห้าวินะครับ แล้วก็ใช้ได้อีกรอบหนึ่งครับนี่นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกผลอะไรอย่างงี้ก็จะตียากขึ้นหน่อยนะครับ อุ้ยโอเคครับ ต่อมาครับผมสกิลสุดท้ายครับผมในส่วนของสกิลเอิมสกิลผลตื่นเอ้ยสกิลนกตื่นนะครับ ก็นี่ฮะแปลงร่างก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งสกิลเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เช่นครับสกิล C นะครับจะกลายเป็นพัดแทนนะฮะเห็นไหมพัดแบบสามสามลูกครับ แทนที่จะเป็นแค่ลูกเดียวเออสองลูกนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill เรื่องของ skill C นะครับเอ้ย skill C แหละครับ ก็คือเป็น skill เตะเนาะ ก็จะเหมือนเดิมนะ ก็แต่ว่าวงมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ นะครับผม ส่วนในส่วน skill X ครับ ก็จะ ฮิววงใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วนของไอตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของการกด skill Tab ก็จะแรงขึ้นเหมือนกันนะครับ นิดนึงแหละนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว F นะครับ จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะ ไม่รู้มันได้ damage หรือเปล่า เดี๋ยวผมรอ skill F แป๊บหนึ่งนะครับ คือผลอันนี้ก็คือมันดีเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ได้แย่เหมือนผลผลที่ตื่นที่ผ่านมาเนาะ อ่ะ ลองใช้ skill F ดูฮะ โดน damage ไหม อุ้ย
โดนโดนโดน
พันเก้านะครับ อู้ ถือว่าเป็น skill ที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับผลโมจิ เอ้ยสำหรับผล เอ่อฟินิกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางคนบอกว่าผลฟินิกเนี่ยค่อนข้างที่จะ คือ คือที่จริงอะครับ คนที่เขาทำตื่นในช่วงแรกๆเนี่ย คือราคามันจะลงลงมา มันจะมันจะสูงกว่าราคาปกตินะ จาก skill แรกเท่าไหร่นะหนึ่งพันป่ะ
เหลือห้าร้อย
ตอนนี้เหลือประมาณห้าร้อยนะครับ skill สุดท้าย
มันเป็นสุดท้ายหกพันเหลือห้าพัน
หกพันเหลือประมาณห้าพันนะครับ ก็ถือว่าเอิมลดลงราคาลงมาเยอะเนาะ แล้วก็ mastery ครับ ก็ไม่ต้องถึงห้าร้อยนะครับ แค่ประมาณสี่ร้อยก็ได้แล้วนะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับเกม Blox fruit ก็ต้องจบเป็นเท่านี้แหละนะครับ ก็เอามาบอกกันไว้เฉยๆนะ เป็น trick ว่า skill เป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องผมด้วยนะ วันนี้ถ้าใครรักไอรักผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ